สวัสดีค่ะ หลังจากที่ session ก่อนเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับสมรรถนะ การจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะ และการกำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้เชิงสมรรถนะกันไปแล้ว ใน session นี้จะขอกล่าวถึงการประเมินสมรรถนะ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญของการศึกษาฐานสมรรถนะ และถูกนำมาใช้เป็นแนวทางในการวัดและประเมินผลในหลักสูตร สเต็ม^2 ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีไฟฟ้า การประเมินสมรรถนะ สามารถที่จะประเมินโดยใช้เพื่อตรวจสอบความรู้เดิมของผู้เรียน หรือที่เรียกว่า diagnostic students และการประเมินระหว่างเรียนหรือเพื่อพัฒนาผู้เรียนที่เรียกว่า formative assessment รวมถึงประเมินเพื่อสรุปผลการเรียนรู้ของผู้เรียนที่เรียกว่า summative assessment ในการประเมินสมรรถนะ ขอเชิญคุณครูคิดกันสักนิดนึงนะคะว่าการประเมินสมรรถนะควรใช้การประเมินแบบใดบ้าง และควรมีสัดส่วนในการให้คะแนนอย่างไร สำหรับการประเมินสมรรถนะที่เสนอไว้ในหลักสูตรนี้นะคะ ก็เสนอให้คุณครูนะคะสามารถที่จะใช้สัดส่วนการประเมินที่เป็น formative assessment หรือการประเมินระหว่างเรียนอยู่ที่ 75% และ summative assessment อยู่ที่ 25% โดยการประเมินสมรรถนะที่มีประสิทธิภาพต้องสามารถวัดได้ทั้งความรู้ ทักษะ และความสามารถในการบูรณาการ การสังเคราะห์และประยุกต์ใช้ความรู้เพื่ออธิบายและแก้ปัญหาในบริบทโลกจริง หรือสถานการณ์ในชีวิตประจำวันที่ผู้เรียนพบเจอ การประเมินตามสภาพจริงจึงเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการประเมินสมรรถนะ การประเมินตามสภาพจริง หรือเรียกว่า Authentic Assessment เป็นการประเมินที่ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ เพราะฉะนั้นในส่วนที่ 2 การประเมินการปฏิบัติงานหรือ Performance Assessment จึงเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่เข้ามา รวมถึงการประเมินสมรรถนะ เป็นการประเมินที่อิงเกณฑ์เรียกว่า Criterion Reference Assessment โดยเป็นการประเมินรายบุคคลที่ไม่นำไปเปรียบเทียบกับผู้อื่น สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งก่อน ระหว่าง และหลังเรียนค่ะ หลักการสำคัญของการประเมินสมรรถนะ ประกอบด้วย 6 หลักการสำคัญนะคะ อันที่ 1 การประเมินตามสภาพจริง ซึ่งเป็นการประเมินการแสดงออกของผู้เรียนในการเรียนรู้ ภายใต้กิจกรรมต่างๆ ที่คุณครูกำหนด มีการกำหนดเรื่องราว สถานการณ์ หรือการลงมือปฏิบัติของนักเรียนในชั้นเรียน ซึ่งนำไปสู่ลักษณะสำคัญข้อที่ 2 ค่ะ โดยลักษณะสำคัญข้อที่ 2 เป็นการเน้นการประเมินการปฏิบัติงาน ดังนั้นผู้เรียนจะได้เรียนรู้ผ่านการลงมือทำ ทำการทดลอง สร้างสรรค์ชิ้นงาน และก็ทำงานเป็นกลุ่มค่ะ คุณลักษณะสำคัญข้อที่ 3 นะคะ เป็นการประเมินรายบุคคลและให้ผลป้อนกลับเพื่อพัฒนา โดยเป็นการประเมินรายบุคคลที่ไม่นำผลการประเมินไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นค่ะ คุณลักษณะข้อที่ 4 ค่ะ เราต้องสามารถติดตามการเปลี่ยนแปลงของผู้เรียนได้ โดยคุณครูนะคะ ต้องสามารถที่จะ track การเรียนรู้ของผู้เรียนได้ ใช้เครื่องมือที่มีคุณภาพหลากหลาย โดยผู้เรียนควรได้รับการประเมินเมื่อพร้อมเท่านั้นนะคะ และควรเป็นการประเมินหลายครั้งด้วยเครื่องมือที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนแสดงออกถึงสมรรถนะต่างๆ ได้อย่างเต็มศักยภาพ คุณลักษณะสำคัญข้อที่ 6 นะคะ ใช้สถานการณ์เป็นฐาน ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ต้องสอดคล้องกับบริบทโลกจริง หรือเป็นสถานการณ์ในชีวิตประจำวันที่ผู้เรียนคุ้นเคยค่ะ ยกตัวอย่างในส่วนของการประเมินสมรรถนะนะคะ อย่างเช่น สมรรถนะการสื่อสาร เราใช้การอภิปรายในชั้นเรียนหรือ class discussion ทำให้ผู้เรียนนะคะ เกิดสมรรถนะด้านการสื่อสาร เกิดความกระตือรือร้นในการเตรียมข้อมูลค่ะ ผู้เรียนที่มีความกระตือรือร้นและมีวิจารณญาณมากจะยิ่งอภิปรายในชั้นเรียนได้ดี ใช้โครงการหรือโครงงาน ทำให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติในการทำโครงการหรือโครงงาน ผู้เรียนเกิดการถกเถียงโต้แย้ง แลกเปลี่ยนความคิด และทำให้เกิดการสื่อสารระหว่างผู้เรียนค่ะ เราสามารถประเมินสมรรถนะโดยการใช้คำถามหรือ questioning การใช้คำถามจะเป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนตอบอภิปรายและแสดงถึงทักษะการสื่อสารของผู้เรียนค่ะ รวมถึงเราอาจใช้การโต้วาที เพื่อที่จะให้ผู้เรียนแสดงความคิดเห็น เกิดการอภิปรายในประเด็นที่กำหนดค่ะ โดยเครื่องมือที่เราใช้ประเมินสมรรถนะนะคะ อาจจะเป็นในส่วนของกิจกรรมหรือใบงาน ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ใบงานหรือใบกิจกรรมที่กำหนดให้ผู้เรียนต้องวาดภาพแบบจำลอง แสดงความแตกต่างระหว่างหน่วยความเข้มข้น โดยแสดงองค์ประกอบของตัวละลาย และมีการอธิบายแบบจำลองที่ชัดเจนค่ะ การประเมิน ถ้าเรากำหนดในส่วนของเกณฑ์การประเมินสมรรถนะ สามารถที่จะกำหนดได้ออกมาเป็น 2 ส่วนหลักๆนะคะ อันแรกเราเรียกว่า generic rubrics หรือว่าเป็นการเกณฑ์การประเมินสมรรถนะโดยทั่วไปนั่นเองค่ะ กับอีกหนึ่งส่วนก็คือ specific rubric สิ่งที่แตกต่างกันของทั้งสองส่วนนี้นะคะ generic rubric เนี่ยจะประเมินพฤติกรรมของผู้เรียนในลักษณะที่เป็นภาพกว้างและไม่เฉพาะเจาะจงไปที่พฤติกรรมหรือเนื้อหานั้นๆค่ะ ส่วน specific rubric ค่ะ เกณฑ์ในการประเมินถึงแม้จะมีการแบ่งระดับคะแนนที่เท่ากัน แต่ว่าในส่วนของตัวเนื้อหาของตัวเกณฑ์ค่ะ จะกำหนดรายละเอียดที่ชัดเจนให้เห็นว่าเรากำลังอยู่ที่พฤติกรรมใดและเนื้อหาใดค่ะ ซึ่งทำให้เห็นภาพของเกณฑ์การประเมินที่ชัดเจนขึ้น ซึ่งในส่วนของการประเมินสมรรถนะควรใช้การประเมินจากหลายแหล่ง หรือที่เรียกว่า multi-rater approach และประเมินด้วยวิธีการที่หลากหลาย หรือ multi-method นะคะ พิจารณาจากแผนภาพภูเขาน้ำแข็งนะคะ ตามทฤษฎีของภูเขาน้ำแข็ง จะพบว่าคุณลักษณะของผู้เรียนมีทั้งส่วนที่เห็นได้หรืออยู่เหนือน้ำ ซึ่งเป็นส่วนที่เราสังเกตได้ค่ะ สามารถที่จะวัดและประเมินได้ง่าย ส่วนนี้นะคะก็จะได้แก่ทักษะและก็ความรู้ต่างๆที่ผู้เรียนพึงมีค่ะ ส่วนที่อยู่ใต้น้ำจะเป็นคุณลักษณะภายใน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุปนิสัย แรงผลักดันหรือว่าแรงจูงใจภายใน หรือภาพลักษณ์ของผู้เรียนนะคะ ซึ่งเป็นส่วนที่สังเกตได้ยาก ไม่สามารถวัดได้ โดยเครื่องมือเพียงเครื่องมือเดียว เพราะฉะนั้นการประเมินสมรรถนะค่ะ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องมือที่หลากหลาย และวิธีการที่หลากหลายในการประเมินผู้เรียนค่ะ เครื่องมือประเมินสมรรถนะที่จะยกตัวอย่างในตอนนี้นะคะ ก็จะมีทั้งเครื่องมือที่ผู้สอนใช้ประเมินผู้เรียน ยกตัวอย่างเช่น สมรรถนะที่ 5 นะคะ ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ตัวชี้วัดที่ 1 เลือกและใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาตนเองและสังคม เราสามารถกำหนดออกมาเป็นเกณฑ์การ ให้คะแนนหรือว่าเป็นเกณฑ์การวัดระดับคุณภาพในลักษณะของ Rubrics ได้นะคะ อย่างในที่นี้เนี่ยมีการแบ่งระดับคุณภาพไว้ทั้งหมด 4 ระดับ คุณครูที่สนใจในการออกแบบเครื่องมือประเมินสมรรถนะนะคะ ก็สามารถที่จะใช้รูปแบบนี้ในการประเมินสมรรถนะของผู้เรียนได้ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 ให้ผู้เรียนประเมินตนเองค่ะ ในกรณีนี้จะเป็นแบบประเมินพฤติกรรมการปฏิบัติ หรือคุณลักษณะของผู้เรียนค่ะ ซึ่งออกแบบระดับคุณภาพหรือว่าในส่วนของเกณฑ์เนี่ยค่ะ เรื่องของการปฏิบัติออกเป็น 3 ระดับ คือไม่เคยบางครั้งและบ่อยครั้ง โดยที่เราเนี่ยต้องกำหนดรายการพฤติกรรมให้ชัดเจนในการที่จะให้ผู้เรียนประเมินตนเองค่ะ ในส่วนที่ 3 ใช้เพื่อนประเมินเพื่อน ตัวอย่างจะเป็นแบบประเมินสำหรับเพื่อนเพื่อที่ใช้ประเมินตัวผู้เรียนของ ตัวเพื่อนนั่นเองนะคะ อย่างเช่นความสามารถในการใช้เทคโนโลยีเช่นกันค่ะ ลักษณะของพฤติกรรมในตัวอย่างนี้นะคะ ก็จะสะท้อนให้เห็นว่า สิ่งที่เพื่อนมองเพื่อนในการทำกิจกรรมค่ะ แบ่งออกมาเป็นรูปแบบของการ checklist มีหรือไม่มี อันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างส่วนหนึ่งค่ะ กล่าวโดยสรุปสำหรับทุกท่านที่กำลังจัดการเรียนรู้ที่เน้นสมรรถนะหรือเพิ่งเริ่มต้นให้ความสนใจ ต้องคำนึงถึงการประเมินสมรรถนะของผู้เรียนซึ่งเป็นส่วนประกอบที่สำคัญ โดยควรประเมินให้เป็นไปตามหลักการสำคัญตามที่ได้กล่าวมาข้างต้นด้วย ส่วนของ session ถัดไปทุกท่านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความเชื่อมโยงระหว่างการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสมรรถนะกับแนวคิด สเต็มกำลังสอง ซึ่งจะช่วยให้ทุกท่านเข้าใจแนวคิดในการจัดทำหลักสูตร สเต็มกำลังสอง ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีไฟฟ้าต่อไปค่ะ